อ่ะพอพออีกคลิปพี่น้อง มา อี พี นี้ที่พามาเปลี่ยนซีลปั๊มชัตเทิลนะครับ เป็นยางโอริงห้าโตวแล้วก็ซีลแกนสองโตวครับ สร้างเพิ่นกำลัง modify ให้ครับผม
เคยเปลี่ยนกันหรอ
เมืองน้ำเพิ่นพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางครับ เปลี่ยนซีลปั๊มชัตเทิล
เรียนก่อน
อ่ามี
หกเหลี่ยม
ลูกปืน
ลอกอยู่ ล่าเลย โคตรบ่วะ
นี่คือสุดซีลโอสุดโอริงมาจากศูนย์นะครับ ของแท้ ส่วนซีล
เนี่ย ต่อ
ขาสลักขาดกับเกียร์ชัตเทิลเดินหน้าถอยหลังนะครับ มันบ่มีของศูนย์ครับซื้อของทางนอกนะครับ มาใส่ อยู่ร้านเฮียติแท็กเตอร์ตะการจังหวัดอุบลเฮาครับ ถอดเทื่อแรกครับห้องสร้างเพิ่น
มาอยู่มาอยู่พอแล้ว
เมือง YouTube เฮาก็แล้วมั้งคันนี่
เสียเบิดกู
เอาเมนตัวเบิดอำเภอไม่อยู่คันเดียว เบิดตำบลมีคันเดียวพี่น้องบ่ค่อยได้เฮ็ด ส่วนมากเราเฮ็ดรถเจ็ดสิบรถ สี่สิบห้าสิบนะครับ
มันมาก่อนโม่
อ่าโอ้ยยังเนื้อบากูแรงสร้างเพิ่นครับ ถอดได้ต้องประกอบได้ว่าเดียว <laughs>
ประมาณนั้น
ล้างโดยน้ำมันโซล่านะครับ
เอาเลย
เมืองปุ๊บเฮ็ดปั๊บเลย ที่แรกว่าจะไปสร้างกุดขปุ่นเพิ่นเฮ็ด เอาไปเอามาจัดเองเลยพี่น้อง
นี่สิตัวนี้
ต้องถอดเส้นเซอร์
ฮะ
ต้องถอดเส้นเซอร์เลย
เส้นเสือถอดป่ะ
ถอดเลยถอดดิถอดออก
ฮะ
ถอดออก ต้องถอด
เส้นเสือมันสั่งงานไปหาตัวใด
อันนั้นนี่เกียร์บ่ว่าง
บ่ขึ้นได้บ่ขึ้นเลย
โอ้ยเวลาเขาเกียร์บ่ว่างแหมมันสตาร์ทบ่ติดนี่
อ๋อ เออแม่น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  โอ้ สมก็ได้เป็นสร้างอยู่ตัวนี้สร้างไง <laughs>
อันนั้นมาตอบก่อน ตอบ
ตัวนี้ไม่ปิ่นล็อก
ที่บอก
หัวแห้งนะครับพี่น้องก็สิได้เปลี่ยนนะครับผม แบบว่าเบิดมือละขวดเอ็มร้อยเลยนะครับน้ำมันไฮดรอลิก ยามเครื่องฮ้อน ครับเพิ่นมางออกมาให้ จัดสุดใหญ่พี่น้องถึงขั้นใบมีดครับผมพูด มันไฮดรอลิกสุดใหญ่ครับพร้อมกอง
เลยเลยอืม
แล้วก็โรตารี่ผมก็เอามาเฮ็ด ตีงไว้ โอ้โหออกมาแล้วครับ อ่ะไม่ลองไม่รู้ว่าสันครับ โอ้มันมีลูกยางหลายตัวอยู่ตัวนี้น้อง
นี่ตัวนี้มันอันนี้อยู่ไหน
เสียนอยู่ไหนเห็นบ่
ที่อยู่ไหนตัวเดียวตัวนี้ก็อยู่นี่มันแกนตัวนี้
อ๋อ
ข้างในก็มี
เอออยู่ข้างในแกนตัวนี้
อยู่ไหนตัวไหนใส่เมืองไหน
ข้างในก็มีแล้วพอออกก่อน
เอากระดาษทรายห้าออกเมื่อห้าเสียก่อน
นะครับใส่คัดสีออกก่อน นี่เธอแรกเธอสองเธอสามก็ง่ายพี่น้องบ้านนี่ เว้ยเล่นไกลครับ
มันมีขั้นเดียวครับ
ฮะ
ก็เลยเฮ็ดแต่ขั้นเล็ก
ส่วนมากแค่แต่ขั้นเล็ก
แม่น
มารอบนี้ขั้นใหญ่ ที่แรกอายเราก็บ่กล้าเฮ็ดให้ดอกพี่น้องเลยว่าเอาจัดเลยว่าซั่นครับเบิ่ง YouTube แล้วก็จัดเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็
บ่แม่นโทรถามอาจารย์อยู่
แม่นบ่อาจารย์ใดอาจารย์อยู่โอ้
เออ อาจารย์อยู่
คัดสีออกแล้วก็ดึงออกมาพี่น้องมา มามึงชัดๆพี่น้องนั่นละขาดบ่
แข็ง
แข็ง นะครับ
อืมสปริงสปริง
อะไรที่โต๊ะปอกมา
ใช่
อันนั้นนี่ใส่วะ นี่ยังไม่หันสงสัย หืม
มันเป็นสปริงใหญ่ไว้ทางใน
อืม
มีซีลไว้ตัวนี้ ซีลอยู่กับไอ้โหม่บ่
แม่นสิ้นตัวที่อยู่หันละตัวมันหัว
อืม เด้อพี่น้องตัวเดินหน้าถอยหลังไว้ครับนี่ นี่ตัวนี้กับตัวนี้ครับ ต้องใส่หกเหลี่ยมตัวนี้หน่อยถอดสองตัวนี้ แล้วก็คันไขควงเขาครับ คันเขาเครื่องเกี่ยวกับพ่อพี่น้องไว้ร้ายก็มีผลเสียครับ
ซับโดน
ฮะ
ไว้ร้ายกับซับโดน
ไว้ร้ายมันก็เป็นคราดน้ำมันมันก็อยากแพ้เกียร์ มันสิกึกไปโดดที่ยามเฮาแบบบ่เขาบ่เหยียบคาดยามยามโยไปเลยนะ มันต้องทีมจังหวะให้มันได้จักวิสองวินะครับมันเป็นคาดน้ำมันบ่คือคาดแห้ง ถ้าคาดแห้งมันต้องเหยียบคาดตลอด ตัวนี้เฮาบ่ได้เหยียบคาดนะครับ อ่ะรอสร้างมัน เตรียมของให้ครบแล้วรอชมตอนประกอบครับพี่น้อง อ่ะตอกออกแล้วครับ คัดสีออกแล้วตอก สีออกว่าได้พี่ สีบ่เบิด ตีออกมาเลยพี่น้องเมื่อกี้นะครับ ซีลอยู่ข้างในนะครับผม นะครับซีลอยู่ซื่อนี่ มันต้อง ถอดออกมาจากสลักซะก่อนครับตัวนี้ มันค่อยสีเห็นซีลตัวนี้ ตัวนี้เป็นซีลอย่างซีลเดินหน้าถอยหลังกันบ่หรือขาด
ครับ
ขาด ทีนี้ขาดก็เดินหน้าถอยหลังครับสองตัวเท่านั้น สะอาดจิ๊บครับ นี่มาง่ายแต่สร้าง <laughs> งั้นก็ยังใส่กระดาษทรายอยู่
มันเป็นสูตรของทางร้าน
บอกกันเตอเขากินแล้วเว้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เจ้ากันเตอกินที่ไหนก็เดี๋ยวโดนเนี่ย รุดพุกออกมามาจาก
พอได้ให้หมู่ทวง
อืม
ดูคือกันประมาณ
อ้าว คือบ่ได้
อืม
แต่มันเกือบตรงดุนมันจะได้เอาให้ หรือมันจอยลงบ่
อ๋อตัวนี้นั่นนี่
ตัวนี้ในนี้
ตัวนี้ไหนมันตัวใหญ่เลย
อืม
มันมาสองสุดบ่สี่ร้อยห้าสิบพุ่นเลย
ตัวนี้นะที่มันตัวนี้มันจอยลง
สิแม่นบ่ อืมนี่นะสิแม่นอยู่ดอก สิมีสองซีน ถามเบิ่งตัวทั้งในอีกตัวหนึ่ง ใหญ่หรือน้อย นะครับกำลังถอดกันนะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นซีลขาด ถอดออกมาแล้ว นะครับ
เอาอยู่
ต่อมาตัวนี้ปะ
ถอดแล้วใส่ประกอบครับต่อไป
ต่อปะ
เฮ้ย
ตัวนี้
บ่
เปลี่ยนโอลิงใหม่นะครับ
เอามา
ตอบ
ใส่ตัวแกนตรงตัว
เป็นไงก่อน
ใส่แกน ใส่เข้าไปแล้วสินะ
ไปยำไหนวะ
จะบอกเจ้าเนี่ย
อ้าวประกอบพี่น้อง ท่านกับท่านบ่ท่านก็แล้วว่าซั่นครับ <laughs> จำเอาตอนถอดครับ <laughs> ตัวนี้เปลี่ยนโอริงใหม่เรียบร้อย เหลือแต่ล้างครับผมล้างด้วยน้ำมันโซล่านะครับ
โอ้ปอนได้มั้ง ไม่ดินเหรอ ไม่หรอก
เน็กเซียนไฟครับตัวนี้
คือจะใส่หยาเลย
ตัวนี้เป็นซีลตัว เดินหน้าถอยหลังนะครับแซตเทิร์นเดินหน้าถอยหลัง สิใส่ยากเลยจักหน่อย อ่ะ ประกอบพี่น้องบานนี้ ดันเข้าไปให้สุดแล้วก็ปิดน็อตไว้มาทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วครับมาทางผิดแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เจ๋ง
ดังป๊อกเลย ช่าง ระดับในตำนาน ประสบการณ์มากกว่ากี่คันไอ้โม
สองพัน
<laughs>
เบิร์ดเพิ่มมีขั้นเดียวพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมูเดี๋ยว ไม่ถ่ายอะไรบ้าง
นี่เป็นบ่อลูกปืนมันแม่นวะ
แม่นบ่
สามสามสามสไลด์
เอาเบิ่งอ่ะสงสัย เอาในหูอยู่เลย เอาเขา ตอกนี้ลงไป
กดลงใส่ปิ้นให้ลองบานนี้ ครับปิ้นล็อก
กินนะ
อ่อน
ข้าเป็นหัวกับหัวตัวเดินหน้าถอยหลังนี่แหละหน่อยหมอ
แม่น
ตัวนั้นจะบ่ค่อยเป็นหยังดอกหนอนอยู่ไหน
ก็มีส่วนคือกัน
อืม เรียบร้อย รอชมผลงานตอนเดินหน้าถอยหลังครับ แม่นว่า
แม่น เราท่านติดเครื่องไว้เลยเหรอ
เอา ถ้าขี่ได้ก็แสดงว่าผ่านพี่น้อง <laughs> อ๋อเส้นสื่อสิไปสั่งตัวนั้นเนาะ กึบ อ่ะไว้พอ อี พี หน้าครับ เดี๋ยวสิพามาตั้งเดินหน้าถอยหลังไว้ครับ อี พี หน้า เรียบร้อยแล้วครับรอชมตอนสตาร์ทติดเครื่อง
เอาเฮ็ดบ่
มันดันบ่อยตอนนั้น
ฮะแม่นมีสปริง
มันดันบ่ อ๋อ
ตัวนี้มันดันแรงดันน้ำมันดอกนี่
ขาดขาดด้วยตอนนั้นขาดน้ำมัน
แม่น มันยังมีอีกอยู่
ยามพอเหยียบมันสิดึงขึ้นดึงลง
อืม เปิดเป็นซ้ำว่าเปิดน้ำมันขึ้นมา
อืม สูบซีดเลยดิ
จบมาแต่ว่า
เอาใส่ซีนทั้งนอกพี่น้องบานนี่ มีหาตัวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โวลิ่งโวลิ่งครับใส่เจระบีนำบ่
ใครใครมีจระบีกับบริจาคมาให้เด้อครับเด้อจระบีทางงานนี่เบิดเด้อ
ของแท้
สิ่งศูนย์โอ้ยิงศูนย์
โอลิงศูนย์ มันเทือมันทนกูของนอกว่าซั่นของนอกก็มีแล้วพี่น้องบ่ใส่พุ่น เรียนไปดิ อ๋อเจระบีชโลมเขาใส่มันเป็นหยัง
บ่ให้มันหลุด
บ่
ง่ายๆอยู่
ถามเฮ็ดหยังมันเป็นสูตรของทางร้าน
เอาใส่ได้กับประกอบพี่น้องบานนี้แล้วนะครับ รอชมตอนติดเครื่องพุ่นนะครับผมแล้วก็ประกอบข้านใบมีด เติมน้ำมันให้เปลี่ยนกองครบ เบิดเงิน